กำลังอัดคลิปเสร็จ น้องไปมา <laughs> น้องก็ไปเหมามาเหมือนกัน <laughs> โอ้ย เพิ่นเห็นถืกแล้วค่ะเนาะ 35 บาทแม่นบ่ หรือ 25 บาท
15 บาท
15 บาท โอ้ ทุกคน 15 บาท อันนี้ ปาด <laughs> เบิ่งหมากนาว หมากนาวก็ได้ อุ้ย อีหยังดึกดักดึกดัก ปลา ได้ปลาเข็งจ้าทุกคนจ้า ได้ปลาเข็ง ได้ไข่ ได้หมูสับเนาะ อันนี้น้องแฟน เพิ่นก็ไปพอแล้วได้เด้อ นี่ได้เคียงมานี่เลยจ้า อุ้ย 15 บาททุกคนนี่ แบ่งกันกิน สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ออนจะมาอวดค่ะพี่ๆ FC จ้า ไปตลาด โอ้โห ซื้อของเยอะแยะ แต่ว่าถือเงินไป 1,000 เหลือมาตั้ง 400 ค่ะพี่ๆ FC ค่ะ เอ้ย แต่ว่าได้เยอะมากๆ เลยค่ะ มา วันนี้ออนจะมาขออวดสินค้าเนาะ คือบอกเลยว่าถ้าใครไปตลาดนี้ต้องบอกเลยว่า คุ้มเกินคุ้มเกินคุ้ม คุ้มคุ้มสุดๆ แน่นอนเลยค่ะเนาะ ออนไปประมาณช่วง 8 โมงค่ะพี่ๆ FC ค่ะ เพราะว่าจะรีบไป ที่จริงอ่ะจะไปตั้งแต่ 7 โมง แต่ว่าเอ้ย ขออาบน้ำก่อนเนาะ แล้วค่อยไป เพราะว่างัวเงียมากเลยค่ะ อ่ะ วันนี้เนาะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดของออนเนาะ เพราะว่าทุกวันอาทิตย์จะหยุด แล้วออนก็ไปจ่ายตลาดจ้า วันนี้จะมานำเสนอเนาะ สินค้า ของใช้หรือว่าของกินของอะไรในประเทศไทยค่ะพี่ๆ FC ค่ะ มา วันนี้นำเสนอก่อนเลย อันนี้พริกค่ะพี่ๆ FC อันนี้คือ 20 บาท ดูทุกคน 20 บาท ใครอยู่ใกล้มาเอากับออนได้นะ ออนจะแบ่งให้ ที่จริงแต่ก่อนซื้อพริกสวน 20 บาท แบ่งให้แบบ แบ่งให้เพื่อนๆ ในโรงงานนี่แหละเนาะ ก็จะมีน้องสาวพม่า แล้วก็พี่สาวคนลาวเนาะ ก็จะแบ่งให้ ซื้อพริกสวนมา 20 บาท มันได้เยอะก็แบบกลัวกินไม่ทันเนาะ ก็เลยแบ่งๆ แบ่งๆ กันกินนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ 20 บาท เอามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรพวกนี้ อันนี้ 20 บาท แต่มะเขือเทศอีก 10 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นำเสนอปีกไก่เนาะ ทั้งปีกไก่ทั้งน่องเนาะ แล้ว 60 บาทอ่ะ ออนก็งงอ่ะ 60 บาทเหรอ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้เนาะ ได้มาแบบเวลาช่วงนี้ออนทำโอค่ะเนาะ ออนก็ต้องแบบซื้อมาไว้แล้วก็หมักไว้เผื่อจะทอดกินแบบเวลาก่อนจะเข้าโอ เพราะว่า เลิก 5 โมง แล้วก็ 5 โมงครึ่งจะเข้าโอก็ต้องทอดไว้เนาะ อันนี้ก็ได้มา 60 บาท เปิดไว้หั่นแหละ สว่างดี แล้วก็นี่ได้ไส้หมูค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูย่าง ให้แฟนย่างให้กิน ออนไม่เคยย่าง ไส้อ่อนมันก็จะประมาณร้อยเท่าไหร่ โลละ 155 แต่ว่าเขาเรียกไส้แก่หรือว่าอะไรไม่รู้เนาะ ไส้ขมอะ ไส้ขมโลละ 60 บาท บางร้านก็โลละ 55 บางร้านก็โลละ 45 แล้วแต่เนาะ แต่ว่าออนได้โลละ 60 บาทมา แล้วก็ปลาเนาะ ว่าจะมานึ่ง อยากกินนึ่งปลา ได้มาตัวละ 60 บาท แล้วก็ได้เห็ด เพราะว่าจะนึ่งปลาใส่เห็ดนางฟ้า 50 บาท อันนี้คือเป็นร้านประจำเลย ไปทุกทีเขาบอกว่า เอ้ย รู้ได้ไงว่าพี่เอาเห็ดมา ไม่รู้ค่ะ เดินมาเฉยๆ คือปัจจุบันนี้นะ <laughs> ออนบอกเลย ไปซื้อของจนแบบหลายๆ คนน่ะ หลายๆ คนว่า เฮ้ย แบบ รู้ได้ไงว่าพี่เอาเห็ดมาวันนี้ ไม่รู้ค่ะ เดินมาเฉยๆ อะไรประมาณนี้เนาะ คือสนิทกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้ อันนี้ 50 บาท แล้วก็แตงกวาได้มา 20 บาทค่ะ นี่เอาไว้มาตำกินเนาะ แล้วก็ต้นหอมผักชี 3 กรัม เท่าไหร่ 3 กรัม 20 แล้วก็มะนาว มะนาวก็แบบถูกมาก ตะกร้าละ 10 บาท ก็แบบตะกร้าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม แต่ว่าออนไม่เอา เพราะว่ากินไม่ทันเหมือนเดิมเนาะ ออนก็เอาลูกละ 2 บาท 6 บาทเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ อันนี้ซื้อมาลวกกินกับน้ำจิ้มแบบสวยมากเนี่ย ออนอยากนำ <laughs> สวยมากๆ คือออนไปแบบเซมาค่ะ เพราะว่าแบกของเยอะเกินไป เนี่ย อันนี้คือ 20 บาทนะคะ เนี่ย มีแต่ยอดแบบอวบๆ เลยค่ะ พี่ๆ FC เนี่ย แนะนำเลยนะ ตลาดนี้แนะนำเลย เนี่ย มีแต่สวยๆ ออนแบบเอามาผัดกินกับน้ำมันหอยก็ได้ แบบทำเป็นเส้นเล็กๆ เล็กๆ อ่ะ ออนชอบกินเนี่ย แต่ก่อนเห็นนายจ้างเขาพากินเนาะ เขาเป็นทำเป็นเส้นเล็กๆ ใส่หมูสับนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็อร่อย ผัดใส่น้ำมันหอย อันนี้ก็จะเอามาครึ่งหนึ่งก็ลวกหรือว่ามานึ่ง นึ่งกินกับปลาหรือแบบลวกจิ้มน้ำจิ้มอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็ 20 บาท แล้วก็กระเทียม 20 บาท ได้เยอะเลย แล้วก็ผักหวานเนาะ ผักหวานก็สวยๆ แต่ว่าแก่ไปนิดก็ไม่เป็นไร กำละ 10 บาท เนี่ย กำละ 10 บาท ได้ 20 บาทมา แล้วก็กะหล่ำเนาะ แต่ก่อน ถ้าอยู่ที่ออนนะ เขามาขายก็เท่าไหร่ ก็ประมาณ อันนี้ 20 บาท แต่ว่าออนไปซื้อที่ตลาดก็ได้ อันนี้เท่าไหร่นะ อุ้ย 7 บาทค่ะ ไม่ถึง 10 บาทด้วยซ้ำเนาะ ตกใจเลย แต่ละทีแบบไปซื้อทำไมมันถูกจังเลยอ่ะ อันนี้ได้ 7 บาท แล้วก็ออนอยากกิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้เนาะ ออนซื้อมา อยากกินกับข้าวสวยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าแฟนนะไม่ค่อยชอบกินหรอก แฟนชอบกินแต่ต้ม แต่ป่น แต่แบบว่า แต่ออนนะกินอาหารไทยบ้างเนาะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อะไรประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ก็ได้ 25 บาทมา แล้วก็ปลาส้มเนาะ เอาไว้ทอดกิน อันนี้ก็ได้ 50 บาท แล้วก็หมู เอาไว้ทำหมูแดดเดียวค่ะ พี่ๆ FC ขา เพราะว่าออนมีที่ตากแดดเดียวอยู่แล้ว แบบแมลงวันอะไรเข้าไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราอยู่ห้องก็แบบว่าอยู่แบบดาดฟ้าเลย <laughs> แดดแบบเปรี้ยงๆ เลยค่ะ ปัจจุบันนี้ อันนี้ก็ 60 บาทค่ะ นี่ ออนจะมาทำชิ้นเล็กๆ เล็กๆ แบบทำแบบใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็หมักทำหมูแดดเดียวนั่นแหละเนาะ ทำหมูแดดเดียวบางครั้งก็หลายแดดเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าลืม ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าลืมก็เลยเป็นกลายเป็นว่าหมูสามแดดสี่แดดอะไรประมาณนี้ไปเนาะ ก็หมดกันไปแล้ว ซื้อแค่นี้แหละค่ะ ซื้อทั้งหมดออนมาคิดไล่ประมาณ ราคาประมาณ 600 เนาะ ประมาณ 600 600 กว่านิดๆ แต่ว่าออนได้ซื้อไก่บ้านไว้แล้วแหละ 180 เมื่อวานออนไปตลาด ออนไปตลาดที่นี่เนาะ เพราะว่าไก่บ้านจะไม่มี เขาจะมีแต่ไก่เหลืองที่เนาะ ไก่เหลืองแล้วก็ไก่พันธุ์แล้วก็เป็ดเนาะที่ตลาด แล้วก็มีปลา มีอะไร คือเยอะแยะ แล้วก็เห็ดฟางเล็กๆ เล็กๆ ก็พูดผักชะอมอะไร หูย พูดมาก็พูดไม่หมดค่ะ เพราะว่ามันถูก มีทุกสิ่งทุกอย่าง คือถ้าใครได้ไปคือถูกจริงๆ อันนี้แบบคนในโรงงานออนนะ ไปทุกคนเลย แต่ก่อนนะคนลาวคือออนบอกเลยไม่ค่อยได้ไป พอได้ไปได้ติดใจว่า เฮ้ย ทำไมมันถูกจังเลยออน ออน เขาอะอยู่เป็น 10 ปี เขาไม่ค่อยได้ไปเนาะ แต่พอออนมาอยู่ปีกว่าเอง ออนก็แบบไปทุกอาทิตย์ ไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ จนแบบเขาตกใจว่า อุ้ย เงิน 400-500 ได้ของเกือบครบเลยเนาะ ออนบอกว่าใช่สิ เพราะว่าของที่นี่เขาจะไม่ขายแพงเนาะ เขาจะขายถูกๆ แล้วคนก็ขายเยอะมาก แบบ 20 บาท ว่ายังไง เห็ดฟางเยอะๆ 20 บาท เห็ดหูหนูบางครั้งโลละ 50 เอาครึ่งโล 25 บาท ก็คือเกือบได้ครึ่งถุงอะ แต่ก่อนออนซื้อเห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดฟางเอาไว้มากินแกงหน่อไม้ แต่ว่าช่วงนี้ออนไม่ได้กินแกงหน่อไม้เนาะ ออนก็เลยไม่ได้ซื้อมา ก็เลยเท่านี้แหละค่ะเนาะ พี่ๆ FC ภูมิใจกับการจ่ายตลาดของเรานะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้นะคะ ถูกอกถูกใจกันไหมคะวันนี้เนาะ ไปจ่ายตลาด ได้ของมาเยอะแยะเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย